Cat and Cher สวัสดีครับ ผมเชอร์ Cat and Cher ครับ ผมมาอยู่ผมเชอร์นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนทำหน้าปก YouTube นั่นเองนะ เออ หน้าปก YouTube ใน Photoshop นะครับทำยังไงถูกไหมอ่ะ เมื่อเราเปิด Photoshop ขึ้นมาเนี่ยก็ไปที่ New File นะครับแล้วก็ไปเลือกฟิล์มวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปเลือกไอ้นี่ครับ เอช ดี ที วี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อันนี้นะครับ แล้วก็ Create มาเลยเนอะ Create เลยนะครับ เพราะขนาดหน้าปก YouTube เนี่ยมันขนาดเท่านี้นะครับ อ่า แล้วคราวนี้เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย เออ มันจะโล่งๆโจ้งๆนะครับ สมมุติถ้าเราแคสเกมเนี่ย เราก็ไปเอาวิดีโอเกมเรามานะครับ อ่า วิดีโอเกม อย่างเช่นเป็นวิดีโอเกมอันนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ อ่า มันต้องเซฟหน้าจอนะครับ ที่จริง Premiere Pro ก็มีเซฟหน้าจอนะครับ อ่า แต่นี่อย่างนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ เข้าตัวนี้ อ่า เครื่องเล่นวิดีโออันนี้นะ แล้วก็ขยายนะครับ และคราวนี้เราก็กอไปตรงช่วงที่แบบเราต้องการเนอะแล้วกดตุปุ่ม Print Screen อ่ะ ไอ้ปุ่มเหมือนแป้นคีย์บอร์ดเนี้ย P R I T S C นั่นแหละนะ เออ ปุ่ม Print Screen แล้วเราก็ Copy มาแล้วกดตัว V ครับ Ctrl V วางลงไปเลยเราก็จะได้พอดีเลยเนอะ เออ พอดีกับ พอดีกับขนาดเลยนะครับ และคราวนี้ก็ใส่มาก็ได้ ตี เอ้ย เจาะ รู กาต้า กึ่ง อ่า เจาะรูกาต้ากึ่งนะครับ แล้วเราก็ขยายตัวอักษรเป็นตัวใหญ่ เจาะรูกาต้ากึ่งอะไรอย่างนี้นะ เออ แล้วเราก็ทำมันเฉียงหน่อยนะครับ ทำมันเฉียงโดยการกด Ctrl และคลิกซ้ายที่หัวมุมตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงมันขึ้น ดึงมันลงอย่างนี้นะ เพื่อให้มันมีแบบ อ่า โมเมนต์แบบมิตินิดนึงนะครับ คราวนี้เราก็ไปใส่ Blending Option นะครับ ใส่ Stroke ปึ๊บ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  กาต้ากึ่งก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับ อ่า เจาะรูก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะ นี่เราก็ได้แบบเจาะรูกาต้ากึ่งนะครับ เรียบร้อย ที่จริงเราควรไปเอารูปเราเอารูป เอารูปใน Google มาด้วยนะ แล้วก็แปะแปะแปะมันลงไปนะครับ อ่า แต่ก็ แต่ก็แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วแหละ แต่จริงควรใส่รูปแบบพวก พวกที่มันอยู่ในวิดีโอเราลงไปอ่ะ เออ อย่างเช่นแบบใส่นี่ลงไปนะครับ อ่า กา กาต้า ไอ้ย กาต้าลมสิ ไม่ใช่กาต้ากึ่งนะครับ อ่านะไม่เป็นไร ผมทำให้ดูเฉยๆนะ แล้วเราก็รูปกาต้ากึ่งมานะครับ กาตากึ่ง แล้วก็ใส่ลงไปในภาพ ขยายมันหน่อย แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ copy copy นะครับ alternate คลิก แล้วก็ดึงออกมาเลยนะ อ่า เราก็ได้รูปกาตากึ่ง เอ้ย กาตา กาตาลมสิ กาตาลมนะครับ มาแล้วนั่นเองนะ คราวนี้มันก็ดูแบบ เออ ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เวลาผมทำภาพ ทำภาพแคสเกมก็ทำอย่างนี้แหละนะ เออ ที่จริงก็ควรแบบทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นนะครับ อ่า มีตัวอักษรเล็กๆก็ได้นะ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะ แต่อย่าเล็กมากล่ะ เพราะแบบบางทีมันย่อ ย่อวิดีโอเราเหลือเล็กนิดเดียวแล้วมันอ่านไม่ออกกันนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้เนอะในการที่จะทำภาพ อ่า ใน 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 Photoshop นั่นเองนะ ทำภาพหน้าปก YouTube ใน Photoshop นะครับ ทำแนวอะไรสักอย่างนะครับ ที่เขาเรียกกันนั่นเองนะ เออ ประมาณนี้นั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ อ่า คงไม่มีแล้วนะก็ Create อย่าลืมนะ ไปที่ไฟล์และ New แล้วเลือกฟิล์มวีดีโอแล้วเลือกนี่นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ อ่ะ โอเค วิดีโอนี้ก็สั้นๆ ง่ายๆ แต่เพียงเท่านี้เนอะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ว่าขอตัวลาไปก่อนเนอะ ตอนนี้มีคอร์สนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนได้ทั้งหมด สิบหก คอร์สด้วยกัน แล้วก็ของแถมอีก หก อย่างเนอะ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ และเป็นราคาที่คุ้มที่สุดแล้วนะ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย Cat and Cher.